ไปครับ มาฮ่า มีธนูแล้วมึงแก๋ว แต่ sniper ก็อยากได้อยู่นะ นึกว่าจาก sniper ใช้ลูกซองดีวะ เอ้ยแต่ลูกซองเอาไว้แบบระยะประชิดเนี่ย เพราะเดี๋ยวศัตรูเราต้องเจอศัตรูที่มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ว่าแต่รถกูไปจอดตรงไหนวะนี่ รถเรามาจอดอยู่ตรงนี้ โอ้ยกระสุนเยอะขึ้นเยี่ยม ไปครับ ไปเปิดเสากันดีกว่า เป็นทะเลเปล่าวะเนี่ยถ้าไปทางนี้จะได้ไหมวะน่าจะได้อยู่น่าจะมีทางไปอยู่ ตรงนี้แหละ เหมือนจะไม่มี เรือต้องขับเรือไปวะ เรืออยู่ไหนอะ ได้เรือจริงด้วย โอ้ถ้าว่ายน้ำไปนี่จบเลยเนี่ย จะเจอฉลามไหมวะเฮ้ยเอ้ย เอาแต่มาแล้วก็ต้องไปแล้วแหละ ไป คงไม่มีฉลามเนาะ คงจะไม่มีฉลามโอเค น่าจะไม่มี น่าจะไม่มีฉลาม เฮ้ยเสียงอะไร ปุ๊บหันมาดู ไม่มีโอเคทางที่เรามาเป็นน้ำตื้น เควสอยู่ทางนั้นแต่เราไปเปิดเสาก่อน เฮ้ยโอ้โหตรงนี้แหละอ๋อมีเรือเยี่ยม รอดตายแล้ว เปิดเสาก่อนเลย <coughs> จึ๊บ น่าจะมีของให้เก็บแหละแต่เรายังไม่ต้องเก็บ ใครโทรอีกวะ
Hello? Dr.
ดร. เอิร์นฮาร์ดเหรอ
Earnhardt?
Hey, it's Daisy. I borrowed the doctor's phone. How's the search going?
โอเค
I'm getting closer. How are you?
Good. The doctor moved me to this cave under his house. It's safer since the pirates come to buy from him all the time. But get this, I found something down here. You have to see it.
Okay. I'll meet you there later. Hopefully with our friends.
Great. Bye.
โอเค น่าจะถึงละ นี่ไงเปิดสัญญาณ เขาเรียกว่าเปิดสัญญาณหรือเปล่ามันไม่น่าใช่เปิดสัญญาณนะ มันเหมือนไปพังวงจร โอเคเปิดแผนที่ใหม่ มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ตรงที่เรามาเมื่อกี้ แล้วก็ มีป้อมปืน โอ้มีกล่องให้เก็บตรงนี้ โอเค Radio Tower Activate เก็บกล่องครับ จากนั้นก็ไป quest ตรงนู้น พอดีเลย วิปืนกลหนัก ลูกซองอีกอันหนึ่งเหรอ quest ย่อยไม่ต้องสนไม่ได้ ขอดูหน่อย อะไรมีแค่ตัวเดียวไม่น่าใช่อ๋อนี่ไง อ๋อเหี้ยไปเจอเฉย อุ้ยนึกว่าเล็กใหญ่เอ้ย เฮ้ยเอ้ยอะไรงูเหรอ อ้าวงั้นก็ ไอ้เหี้ยเกือบไป โอ้ยตายตายตายเหี้ยงูเก็บงูมัน เหี้ยเอ้ยมึงเจอธนูกู อ้าว เอ้ยเหี้ยเอ้ย กูง้างไม่สุด ใครอะ โอ้กูเอาอะไรมาก็ดีอะ ชิบหายแล้ว โอ้ยงานหยาบงานหยาบกูงานหยาบ อ๋อเราต้องไปเอาตัวนู้น โอเคน่าจะโอ้ยปืนว้าไฟไหม้ เอ้ยเอาสไนมาสักก็ดี เอาใหม่ธนูเมื่อกี้เราง้างต้องคลิกค้างกูว่าลืม ไม่โดนเหรอวะ เฮ้ย เออ ไอ้สัส โอ้เหี้ยยากโอ้ยกูโดนอะไรเนี่ย ไม่ได้ละธนูกูไม่ work อะ กูต้องปืนกลนั่นแหละ โอ้โหเดี๋ยวเบิดมั่งเหี้ยมั่งเอาตัวนี้ก่อนเลยกันเอาตัว ไอ้ตัว quest ก่อนเลยโอ๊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 ย กดผิด โอ้ย โอ้ยความแม่นกูไปไหนหมด อ้ายมาไงเนี่ย ไหนวะ เฮ้ยอย่าหลงกู โอ้ยฮิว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เป็นไง ดีนะที่กูอัพไอเติมเลือดมาเยอะ โอเค ตรงนี้โอเคตรงนี้มีกำบัง เข้าไปในป่า โอเค แวะเก็บตังค์ เฮ้ยมีอีกเหรอ เชี่ยเอ้ยเอากระสุนจะหมดแล้วเวรกรรม นี่ไง เฮ้ย เมื่อกี้กูไม่ดีลูกกันเหรอ โอ้ย โอ้ยแค่นี้กู โอเคเหลือ2คน เรียบร้อยเรียบร้อย หมด น่าจะไม่หมดนะกูได้ยินเสียงใคร มันยังมีเสียงอยู่เก็บกระสุนก่อน โอ้ยเหี้ยเอ้ยกดยากแท้ แถวนี้มีตั้งหลายศพอยู่ไหนอะ แม่งเอ้ยพอไอ้งูตัวเดียวทำกูพลาดเลย เก็บยัง ครับ โอเค สองไม่ ใช้เลยวะ
But where the ransom video's being shot?
เอาจริงลูกซองไม่ได้ใช้เลย โอ้ยมันโอ้ยข้างหลังกูเต็มเลยนี่วะ แมปกูเห็นสี ตัว เฮ้ยมันไม่เห็น อยู่หลังเสาก็ไม่เห็นเหรอ ถังแดง เฮ้ยไอ้เหี้ยมาไงเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนมาไอ้สัตว์ มาไอ้สัตว์ระยะประชิดระยะประชิด โอ้ยไฟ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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลย ตายไหมตายไหม น่าจะตายแหละ เหลือไฟไฟ ฮู้ อ๋อเฮียแหลกเฮียเนี่ย เอ้ยไม่หมดอีกเลย โอเคอยู่ข้างบนแสดงว่าเราต้องออกจากที่นี่เพราะสัญญาณมันยังดังอยู่ อ๋อมันไม่ต้องออกไอ้ห่ามันต้องเข้าข้างในโอเคงั้นกูเข้า สองมาไอ้สัตว์ เอ้ย เออ โอ้ยเฮีย โผล่มายังไงวะ
Now where are the ransom videos being shot?
Fuck me fuck me fuck me ไอ้สัตว์ fuck me fuck me โอ้ยเยอะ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  นี่ไง fuck me หมดยังหมดยัง ยัง fuck me fuck me ไอ้สัตว์หมดยัง พี่โอ้ยระเบิด โอเค โอเคไม่มีใคร เฮ้ย อันนี้มันเหมือนพวกโรงงาน ยาเสพติด โอเคโรงงานยาเสพติดใช่ไหม
He's heading for the prison! Drive him out of the cave! I see him! Oh my God!
เออ เออ เออไม่ตายไม่โดน เอ้าไอ้เหี้ย เออ มึงจะตายไหมมึงจะตายไหมไอ้สัตว์
He's heading for the prison!
Lisa.
อุ้ยเหี้ยกระชั้นชิดมาก มา กระชั้นชิดมากกระชั้นชิดมาก โอ้คิดดีนะที่เอาลูกซองมา นัดเดียวอยู่เลย โอเคหาของหาของ มีพอยมาอีกหนึ่งโอเค นี่มียาโอเค ไอ้เหี้ยไม่เอาเอเคเอาซองนี่แหละ โอเค ไป เฮ้ย
Fuck you.
เฮ้ย
I'm coming, Lisa!
โอเคเราเจอลิซ่าแล้ว หรือเปล่า อาจจะเป็นเสียงที่รออีกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ อะไร เฮ้ยมีตัว มีเสือ เอ้ยไงโดนหลอกมาอีก แก
It's a video. She's not here.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Please. No.
I want you to say, Mom, Dad,
ลิซ่าน่าจะเป็นแฟนเรานะถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่า
I love you.
ใช่นะไม่งั้นไม่ตามหาขนาดนี้ ฉันแค่อยากกลับบ้าน
Very nice. I want you to do it again.
No.
With more emotion.
จับ
You can do it, honey. Come on. No. Yo, Voss. The Birdie Boy just raped the comm room of the Medusa.
Benjamin, Ben, I'm directing this film right now, okay?
อ๋อเมื่อเคยโดนจับไว้ในห้องแถว
You need to get out of here, man.
ที่ห้องนี้หรือเปล่าวะ
Those fucking idiot cops mentioned demons.
Could you please stop swearing? Okay, we are in the presence of a lady actress.
Fuck you.
Fuck you.
Fuck me? Did you see what you just did? You just turned my actress against me. Now get the fuck out of here.
คานเสือจังเลย
Here.
รำคาญเสือจังเลย
I'm only trying to find that his complete lack of tact.
ตายไหมไอ้สัตว์
Okay, this guy's a complete asshole.
เดี๋ยวนะแล้วมันจะเข้าไปยัง
Gonna win the Oscar for this, okay?
ไง เอาเวแล้ว
Tears. That's right. Keep going.
โอเค แล้วกูจะเก็บเนื้อมันยังไงอะเอาเวเนย
Boss! Where are you?
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงแอบนานยังเนี่ย ไอ้เวนเอ้ย เอาชิบหายโดนจับแล้วมึง นี่ไงลิซ่านี่เพื่อนมันอีกคนนึง โอ้ร้านน้ำมัน เล่นน้ำมัน ดีไม่โดนหน้ากู
Who gave you that ink? Hmm? I ask you a question. Who gave you that ink? Hmm? Citra give you that ink?
ไอ้วัด
My sister give you that ink? Huh?
You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on for jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant.
Fuck you.
You are angry, Jason.
พูดถึงแกนิก
You are angry.
แกนคือพี่ชายของเราที่ถูกยิง
Okay, I get that.
คอ
I get it.
ใน part แรกนะ
I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, first time I ever killed was for my sister. It was not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Boss, boss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? <laughs> Like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to hook you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh. It's okay. Don't cry. It's okay. Jason, I swear to God, man, it's truly beautiful that you're willing to die for the one you love.
มันจุดไฟแล้ววะเฮียละเอาแล้วมันเอาตัวเพื่อนเราไป เออ โอ้โห พื้นพังโอเค ผมรีบขึ้นมาช่วยลิซ่า เฮ้ยเฮียแต่เราช่วยตัวเองก่อนไหม เราควรจะช่วยตัวเองก่อนไหมไอ้เชี่ยเอ๋ยตกมาเท่าไหร่เนี่ย โอเค ไม่สลบไป
Lisa, I'm coming!
โอเค อ้าวปืนยังอยู่เหรอวะ โอเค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  ทางไหนทางไหนทางไหนเดี๋ยวนะ
I'm on my way!
กระโดดเลยต้องกระโดด ปึ๊บ อ่ะโอ้ยไฟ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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่กูลงมาตรงไหนเนี่ยอ่ะกูลงมาที่เดิมเหรอ เดี๋ยวนั้นไปทางไหน มันไปทางนี้ไอ้บ้าเอ้ย
Oh no, this place is coming down!
โอ้ยน้ำโอเคขอบคุณครับ ที่มีท่อน้ำตรงนี้
I gotta shoot the pipes!
โอ้ โอ้ยไฟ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย พันแผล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 โอเคแล้วก็ปีนเหรอปีนเปล่าไม่ปีนไม่ปีน เวลา2 นาทีไอ้เหี้ยไปทางไหนอะลงล่างเหรอ ลงล่างมาทางเดิม ลงล่างมันทางเดิมตอนนี้ทางนี้ไปไม่ได้นี่ไงเปิดวาล์วเปิดวาล์ว โอ้ต้องยิงหรือเปล่าต้องตกมาข้างล่างหรือเปล่ากู ไอ้เหี้ยเอ้ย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 ไอ้เหี้ย เอาไหม ถือปืนพกดีกว่า ถือปืนพกดีกว่า โอเคเราตอนแรกเราดูแล้วไปทางนี้ทาง นี้โอเค
I'm on my way!
แล้วก็ยิงโอเคตรงนี้น้ำโอเคตรงนู้นก็มีวาล์วยิงแม่งก่อนเลยยิงแม่งก่อนเลย โอเค ไปต่อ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  โอ้ ย
I gotta shoot the pipes!
ไป
There's fire everywhere!
โดนไฟครับกูโอเคออกแล้วออกแล้วรอแล้วขึ้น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  โอ้ไอ้เหี้ยกว่าจะออกมาได้ ทางไหนต่อเก็บยา ทางนี้
Lisa, I can see the door, I'm coming!
ประตู เปิดไม่เปิดอ่ะยิงแม่งอ่ะ โอเค W แล้วไงต่อ ขึ้นเสาขึ้นเสา กระโดดกระโดด ไอ้เหี้ย ตกอีกแล้ว
Not that way. Definitely not that way.
อยากเกาะใจอยู่ ไปปีนขึ้นไปเจสันสู้เขา โอเคมีวาล์ว ยิงข้างหลังไม่มีอะไรละ รอไฟดับไปครับ อย่าง สูงเลย
I can't take any more of this heat.
กด A ไปกด A ไปค่อยๆไต่ไป เดือด อ่ะโอเค ตรงนี้ วิ่งไป ปีน ปีนสิเอ้ยเหี้ยคุณนึกว่ากระโดดเลย <laughs> โอเค มาแล้ว
Stay calm, Lisa, I'm coming! Don't worry, I'm here. Stay still.
Oh my God! They took Oliver! They took Oliver!
Can't do anything about it.
เออ มันพาตัวโอลิเวอร์ไป
Okay, go. I have an idea.
โอเค ไป ฉันมีความคิดดีๆแล้ว อันนี้มันบังคับเองเหรอ อ๋อ มันบังคับเองนะ
No, I can't do this!
It's the only way down. Come on.
เราต้องโดดลงไปเหรอ
Oh my God!
โอ้ my god ตกไง ตกไง มันไม่สูงเท่าไหร่ แต่มันเอียงหรือเปล่า ตกเอียงจริงแหละ เอียง ไอ้เหี้ยหรือว่ามุมกล้องกูเอียงวะ แต่ไม่รู้แต่ตกมาแล้ว
Over there, that truck.
โอเค ไปที่รถบรรทุก
He's out in the open!
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังจะมีคนอยู่แถวนี้อีก
Take out the vehicle!
Lisa, you drive.
มันไม่ใช่รถบรรทุกนี่หว่า
Drive!
<laughs> โอเคลิซ่า เธอขับ ว่าตรงนี้ต้องมียิง
Damn it, it won't start!
แต่ตามไม่ได้ดิ <laughs> แม่งเอ้ย เจสัน มึงมีโชคทำบุญมาด้วยอะไรวะ โชคร้ายชิบหาย โอเค ตัวลิซ่าได้แล้ว Protect the truck
Did you see that explosion?
เออปืนอ่ะ ปืน โอเค สวย นี่ไงนี่ไง โอ้กระสุนบานสบาย นี่เลยโอ้โหเฮียกูจะตายเอง กูจะตายเองใกล้ไปกระชั้นไป กระชั้นไปกระชั้นไปเมื่อกี้ต้องเผื่อระยะไว้หน่อย
Fine!
ไอ้เหี้ยรถตัวเองกับระเบิด มามา
They're shooting at us!
มามามา มากูได้ปืนแทนลูกซองแล้วมึงกูได้ปืนใช้แทนลูกซองแล้ว
Don't jerk the wheel!
You're not helping!
ขับมาดีนะลิซ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ย
Drive straight! You're making me miss!
ไม่โดนงั้นเหรอไม่โดนงั้นเหรอ
How can I focus with them shooting at me?
ดีลูก ใส่กระสุนให้พร้อม
Hands at 10 and 2, 10 and 2!
ไหน ไกลไปไกลไป
You want to drive?
โอ๊ยไม่โดน มัวแต่ห่วงเรื่องเว้นระยะ โดนเลยกู เฮ้ยเฮ้ยศพลอย
Oh my god, oh my god, oh my god.
โอ้ my god
Faster, faster!
faster faster
We're off-road, I can't!
I possess who? The cops?
faster faster yeah เฮ้ยจอดทำไมอะ
Why did you turn off the truck?
No! It died!
Tickle the key to press the pedal.
อ้าว
I don't... What does that even mean?
รถดับ
Oh.
รถดับ
Lisa!
รีบ แล้วไงต่อ
They're in front of us! Jason in front!
โอเค ข้างหน้าเจสันข้างหน้า
Okay, I got it!
โอเคสตาร์ทใหม่ได้แล้วเออชนแม่งเลย
Go, go, go! Serpentine! Serpentine!
What?
โอ้ยรู้หมดรู้หมด โอ้ยหันหลังไม่ได้หันหลังไม่ได้เติม เลือดก่อนโอ้ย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 
We're losing them!
I'm gonna throw up.
Faster, faster!
ลิซ่าขับช้าจังเลยลูกลิซ่าขับช้าจังเลยลูก
Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit 'em.
โอเค รักษาแผลเอามาอ้าวตัดเขา cutscene อีก
Ha ha! We did it!
อ๋อ we did it เราทำได้
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
<laughs>
This is a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the others?
เหมือนฝันร้ายเลย
They took Oliver to some place called the Bunker. I'm not sure about
สำหรับลิ ซ่า
Keith or Daisy.
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
อ๋ออันนี้ลิซ่ายัง ไม่รู้เรื่องแกน
Grant's dead.
Oh, jeez. I'm so sorry.
But I found Daisy. I'll find the others.
ไปตามหาเดซี่
Where is she?
A safe place.
ไปที่เดซี่แล้ว ก็
I'll take you there.
ที่เดซี่อยู่ที่มันเป็น safe zone ของพวกมันก็คือบ้านด็อกเตอร์ เอิร์นฮาร์ด โอเค วาร์ปมานี่เลย เยี่ยม
Daisy told me she's in a cave under the house.
อ๋อ เธออยู่ในเคฟ ข้างล่างนั่น โอเค ไอ้ทางนี้ไม่น่าใช่ ไปทางไหน ทางนี้ ทางนี้ อ๋อ เฮ้ย ได้สกอย ทุย skill point กูเป็นสกอยซะแล้ว กระโดดมาปักกลางหลัง โอเค หลังนี่ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ลอบสังหารเท่าไหร่ เอาไป แล้วก็ ว่ายน้ำ เอาไป เหลืออันนึง เหลืออันนึง เอาไงดีวะ ไม่ค่อยได้ใช้สิ เอาก็ได้ เอาไปก่อน ขามีอะไรไหม ไม่น่ามีอะ โอเค ไปครับ ลิซ่าตามมาเปล่า ลิซ่าไม่ตามมา ช่างมัน เดี๋ยวไม่ฉากก็เข้ามาเอง นี่ไง
Lisa? Daisy!
เจอกันแล้ว
You made it! Oh. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island.
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
Says the boat expert. But I do need some help. There's a powerhead for the outboard motor. It's missing.
Okay, I'll take a look around.
Nice find. Come on, look.
โอเค เรือนะมีเรือ
I'm glad you're safe.
เอ๊ะ มันให้ ไปทำอะไรตรงนู้น
Me too. You really think this boat will work?
ไม่รู้นะแต่ก็ต้องลองไปดู
I grew up with boats. It will. Trust me.
มีอะไร อ้าว หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว อ๋อ มันให้หา มันให้หา โอเค เฮ้ย อะไร มีไฟ เฮ้อ เจอง่ายๆอย่างงี้เหรอ เจอง่ายๆอย่างงี้เหรอ โอ้ ตรงนี้มีกล่องด้วย เยี่ยมไปเลย โอเค
Hey, you found it.
ใช่ฉันหาเจอ แล้ว
And since you're carrying it, you can hook it up.
Tell me again why you aren't doing this?
I'm priming the ignition.
ซ่อมเรือ หา เพื่อที่จะเอา เรือ
Is that even a thing?
ออกไปจากเกาะแห่ง นี้
Are you done yet?
Almost! Got it.
Yes!
I got it.
Great!
อย่าง เก่า
We can take it from here. You might want to check on Liza before you go.
เฮ้ยลิซ่า <laughs> เฮ้ย มันมีลิซ่ามาสั่นๆวะ ให้คุยกับลิซ่าโอเคงั้นเดี๋ยว พักก่อนแล้วกันรู้สึกเล่นมานานพอแล้ว